มะเขือเทศเป็นพืชที่เกษตรกรเลือกปลูกในช่วงว่างเว้นจากการทำนา มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี จึงได้พัฒนาสายพันธุ์มะเขือเทศสีดาพันธุ์ใหม่ สามารถทนต่อสภาพอากาศร้อน ต้านทานโรคต่างๆได้ดี และปลูกได้ตลอดทั้งปี
จุดเด่นของมะเขือเทศสีดาพันธุ์ใหม่ที่เราปรับปรุงพันธุ์ขึ้นมานี่ก็คือ
ค่ะ
1 มันจะทนทานต่อโรคใบหงิกเหลืองมะเขือเทศ ซึ่งเกิดจากเชื้อไวรัสนะตรงนี้เราจะมียีน
ค่ะ
TY1 TY2 TY3 ซึ่งเป็นที่รู้กันทั่วไป
ค่ะ
อันที่ 2 มันจะต้านทานโรคเหี่ยวเขียวที่เกิดจากเชื้อแบคทีเรีย และอันที่ 3 ก็คือมันทนร้อนสามารถติดผลได้ที่อุณหภูมิ 35 องศา
อืมค่ะ
เพราะฉะนั้นเราก็จะได้เปรียบพันธุ์อื่นๆพันธุ์อื่นๆถ้าเกิน 32 องศานี่เขาจะเริ่มไม่ติดผลละแต่ของเรายังติดผลอยู่ตรงนี้ที่เราพัฒนาขึ้นมามี
อืม ค่ะ
3 พันธุ์หลักๆก็คืออุบล1อุบล1ลูกจะออกค่อนข้างจะยาวนิดนึงนะอันนี้ลูกยาว
ค่ะ
ส่วนอุบล2นี้ลูกจะออกลูกรี เหมือนสีดาทั่วๆไปแต่ว่าตรงปลายผลเขาจะแหลมนิดนึง นะส่วนลูกที่4นี้เขาจะรีมนเลยซึ่งตรงตามลักษณะต้องการของตลาดของมะเขือเทศสีดาเรามีอยู่3เบอร์ ทั้ง3พันธุ์นี้จะ ทนทานต่อทั้ง3อย่างที่พูดมาตะกี้ก็เกษตรกรเขาสามารถที่จะปลูกได้ทั้งปีนี่คือวัตถุประสงค์หลักของเราแล้วขณะเดียวกันผลผลิตก็สูง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าผลผลิตสูงแล้วก็ปลูกได้นอกฤดูในขณะที่คนอื่นปลูกไม่ได้ถ้าเอาพันธุ์เราไปใช้เกษตรกรก็จะมีรายได้ดี
ติดต่อขอเมล็ดพันธุ์มะเขือเทศสีดาพันธุ์ใหม่ไปทดลองปลูกได้ค่ะ นับเป็นความก้าวหน้าด้านงานวิจัยนะคะที่สามารถพัฒนาจนได้มะเขือเทศสีดาสายพันธุ์ใหม่ที่ทนร้อนและทนโรคได้ดีช่วยให้เกษตรกรสามารถประหยัดต้นทุนการผลิตและได้ผลผลิตที่มีคุณภาพดี